เฮ้ยเราก็พอแล้วว่าจะขึ้นมาเนาะ
ครับลุ้นกันเด้อครับว่าสิออกหน่อยหรือออกหลายมื้อนี้
จ้านะ
แต่ว่าที่เห็นเห็นนี่สองดอก
เสือเพิ่นก็เดินคักอยู่พุ่น
แม่นครับ
โอ้สิเป็นส่งใดจ้ะ เฮ้ยมามาจ้ะมาจ้ะเฮ็ดแสบ เฮ้ยเฮ็ดผึ่งยังออกอยู่เฮ็ดบดมาแล้วจ้า
อืม
มาเก็บน้ำสาฝนเด้อ ตัวนี้ค้อนอยู่ไกลแห้งบ่แม่นทางที่เฮาไปเก็บเนาะ
แม่นครับ
ถ้าฝนก็สิเก็บเอาอยู่จ้ะ จงไหวบ่ได้เพราะว่าสิบ่ได้มา เห็นแล้วสะออนหลาย
ครับ
ขอนเหล็กของปีนี้แล้วจ้ะเราก็ยังอยู่บ้านจางหอมเลยจ้ะพี่น้อง มาคัดมาหาพอพอดีเนาะ
แม่นครับ
ขอน หาเนี่ยเบิ่งโกแค้นหินก็เลยมายางก็เลยพอจ้ะ
นะสาวฝน
ลุยจ้ะ เอาค้อนไต้หวันเพิ่นก็เก็บไปเนาะชาวบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกหกจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮากับพาพี่พาน้องมาผู้ไกลแห้งจ้ะมื้อนี้
ครับผม <laughs>
มาผู้ทางบัดคำบาพี่ละจ้ะมาลุ้นมาส้มกันว่าเพิ่นสิออกบ่มามาครั้งแรกนะ
ครับ แม่นครับ
หลังจากโดนนี่ลีเลยจ้ะพี่น้องที่บ่ได้ขึ้นมาก็เลยขึ้นมาซ้อมเบิ่งจ้ะไปลุ้นน้ำกันจ้า
ครับผม ไปกันเลยครับเป็นมา
เฮ้ยเราก็พอแล้วว่าจะขึ้นมาเนาะ
ครับลุ้นกันเด้อครับว่าสิออกหน่อยหรือออกหลายมื้อนี้
จ้านะ
แต่ว่าที่เห็นเห็นนี่สองดอก
เสือเพิ่นก็เดินคักอยู่พุ่น
แม่นครับ
โอ้สิเป็นส่งใดจ้ะ นี่งาม
ไปกันในบรรยากาศแดดกำลังสิออกครับเมื่อ
มามาซากมามามา
<laughs> อดีน้องเฝ้ายังเนาะครับ
อุ้ยดอกโงก
ฮะ
โงกแดง
พอละโงก
แม่น
เอา
อุ้ย
ที่เป็นแหลก
ส่งสิมานี่บ่เนาะมันนี่เนาะ
แหลกมานบัดนี้เอา
ใส่ละสารขาพุ่น
เลิกกันเด้อครับละโงกยามนี้ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยบัน
นะลองตามกันเบิ่งเนาะ
จ้า เอ้าจ้าบัน นี่ใส่มีนี่ ละโงก
<laughs>
อืม พออยู่จ้าพออยู่
แดงขาลายครับ
ดอกหน่อยนะ
แม่น
เฮ้ยมามาจ้ามาจ้าเฮ็ดแสบ อุ้ยเฮ็ดผึ่งยังออกอยู่เฮ็ดบดมาแล้วจ้า
อืม
มาเก็บน้ำสาฝนเด้อ ตัวนี้ค้อนอยู่ไกลแห้งบ่แม่นทางที่เฮาไปเก็บเนาะ ถ้าฝนก็สิเก็บเอาอยู่จ้ะ
แม่นครับ
จงไหวบ่ได้เพราะว่าสิบ่ได้มา เห็นแล้วสะออนหลาย
ครับ
ขอนเหล็กของปีนี้แล้วจ้ะ
บู๊ย
ส่งถ่ายปีหกหกเนาะ
แม่นครับ
ขอนเหล็กเลยจ้า
ทางหน้าคือทาลายเด้
มวนเห็นเด้อ รอคอยมาดน ไปเก็บสมใจแล้วจ้ะ ตัวนี้ขอนอยู่บ้านสังหอมเนาะ
แม่นครับ
ถ้าผู้ใดอยู่โซนทางนี้หูจักขอนก็มาเก็บเด้อจะออกแล้วมืออื่นนี่พอดี
ครับ ครับเพิ่นบ่ค่อยหูปานใดเนาะแต่ว่าผ่านมาพอ
แมน ผ่านมาพอจะขอนอยู่ข้างทาง
แม่นครับ
ส่งข่าวพี่ข่าวหนองเขาเนาะ
แม่นครับพี่
เฮ้ย
งามแฮงครับ
งามงาม แต่ว่าเมื่อเช้าเห็นรถเขามาหรือเขามาเก็บเห็ดบดบ่สาวฝนบ่ฮู้
ครับเหลือก็เด้อสาวฝนเด้อ
จังสิจงไว้ให้ผู้เพิ่นมาเอามืออื่น
คอนนี่อยู่ข้างทางเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ทางไป
สาวฝนลงมาแต่ผู้บกจ้ะ
แม่น
อุ้ยขอนเทิงผู้บกเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่ง ผู้ใดหูจักก็มาเก็บเด้อ ถ้าออกลักษณะนี้ออกทุกขอนจ้ะ
แม่นครับ โอ้ทางหน้าพุ่นครับบัดนี้
นี่ ขาอวบเลย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมหน่อยเด้อ โอ้ครับ
อุ้ยฟังนี่ขาอวบ อวบเป็นอวบ
คอยเก็บเด้อดอกมันอ่อนอยู่เด้อน่ะ
อืม
แกงเสบแกงหวานเด้ ครับ
แฟนสาวฝนมาแข่งเลยจ้ะรุ่น มืออื่นนี่ สามเหรียญสิบเนาะ
แม่นครับ
นี่สามเหรียญบาทจ้ะ
ลุยเลยสาวฝน
มาจ้ะมาเก็บเห็ดบดขาอวบมันสาวฝน เฮ้ย สาวฝนเราไปเลาะหาเห็ดผึ่งอยู่บ่หัวเพิ่นออก แต่ก็มีน้องทักมาบอกอยู่จ้ะ ว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิแบบพ่อเก็บได้เนาะสางเนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย มันมันมัน สอนเฮ็ดงามแฮง สมบูรณ์คัก ค้อนตัวนี้น่าสิเป็นปีแรกจ้ะมันเป็นค้อนหลุมใหม่ สาวฝนมาเพิ่งเห็น
อืม ออกคักเนาะ
จ้ะมา
เดี๋ยวเด้อ กล่องนำบ่ทันแล้ว เอาครับ
ได้เก็บแล้วมันมือเลยเด้ รอเก็บมาโดนแล้วจ้ะ
อืมคัก
ว่าอยู่เพิ่นเปลี่ยนจากหนาวเป็นเอาเอานิดนึงเนาะ
แม่นครับ
หนาวบ่คัก โอ้ย อืม
บุ้ยครับพี่
งาม
งามดอกอ่อนๆเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
นี่นี่นี่
ขอนไฟใหม่ก็ออกอยู่เนาะ
จ้ะ เอาไปได้เอาไว้พี่น้องเพิ่นซะเนาะ
แมน มันจะสิได้มาอีกบ่เนาะ คือถอดอยู่เด้นี่
ถ้าเห็นแล้วคือถอดได้เนาะ
แมนครับ
ดอกน้อยเหลือหลายอยู่จ้ะ ดุนกำลังแตก
อืม
อืม ยังอีกบ่ซะ
ยังแต่แบบนี้สีแล้ว
<laughs>
นี่ครับ
ไป
เอาครับผมตามหลุนตามเบิงน้ำเสาฝนครับ ว่าเพิ่นสิพออีกบ่ <laughs> ทางไปผู้บกเนาะเสาฝนเนาะ เพราะว่า ผมกับเสาฝนก็บ่ค่อยหูขอนปานใดเด้อครับเห็นแต่ขอนน้ำขางทางก็เลยสิย่างเบิงเนาะเสาฝนเนาะ ถ้าลุ่นถ้าเบิงน้ำกันอีกขอนครับว่าสิได้สิมานส่ำใดครับนี่ครับเป็นปลากุกเปื่อยครับ ขอนอยู่ทางหน้ามาฮอดแล้วครับไกลสิฮอดแล้ว เอาถ้าไปเบิ่งน้ำกันครับ
เก็บเห็ดบดน้ำกันจ้า ออกอยู่
โอ้ยดอกกำลังงามๆเลยครับ
นี่จ้ะ เห็นไหมเนาะ มาพี่
ลุยเลยครับฝน
โอ้ย สิขาดเอาจ้ะมือนี่ ออกหลายหลุมนะกำลังเกิดจ้ะนี่
แม่นครับ แกงได้อยู่เนาะ
แกงได้จ้ะ จ้ะกินจ้าฝนอีกแล้ว ขัดเอาจ้ะ
มือแรก มือแรกของเฮาเนาะ
จ้ะ จ้ะฝนสิขัดเอาจ้ะ เราก็ยังอยู่บ้านจางหอมเลยจ้ะพี่น้อง มาขัดมาหาพอพอดีเนาะ
แม่นครับ
ขอน หาเนี่ยเบิ่งโกแค้นหินก็เลยมายางก็เลยพอจ้ะ ไม่ได้หูคอนเด้อจ้ะ ผู้ใดเป็นหูคอนก็มาเก็บได้เนาะมืออื่นนี่พอดีจ้ะ
แม่นครับ เป็นแค่คนเขาสิบ่ได้มาเด้อครับนี่
นี่ เพิ่นสิไปซ้อมทางอื่นจ้ะ
อืม
อืมมันจะไปแกงเสร็จ
เนาะ
โอ้ยงามมาสั่งอ่ะ
แม่นครับ มีนุ่มมาเลยครับ
ดอกไม้เพิ่นก็มีอยู่จ้ะจงไว้
อ่ะลุยเลยสักคน
โอ้ยเรื่อยๆจ้ะ
ไปเป็นข้างหน้าน้ำกันอีกบ่ <laughs> เพื่อจะได้
ขัดเอา ขัดเอาจ้ะขัดเอา ออกหลายอยู่จ้ะ แต่เพิ่นกำลังออกเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นสีคักส่ำใดจ้ะ
ถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะ
จ้ะมือแรกของเพิ่นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ซ่า
เห็นอยู่ครับ
อ่ะตึงจงไว้จ้ะ
เอาครับ
ลุยกันอีกจ้ะ เห็นเรื่อยๆเลย
ปรับปรับไปเลยครับเพื่อน
เขาก็มาไม้ที่เขาเคยมาแล้วจ้ะน้องมิก มาจากสังหอมมาจ้ะ สังหอมนี่ค่ะหูค้อนนี่คือสิได้หลายเนาะ
ๆแม่นครับ
มีแต่รุ่นนี้จ้ะ สาวคนเก็บ
เอาครับลุ้นน้ำกันดีครับ นะสาวฝน
ลุยจ้ะ บางคนไต้หวันเพิ่นก็เก็บไปเนาะชาวบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นครับ เบ้ย
จงไว้บ่ได้จ้ะ ที่แรกซะเพิ่นว่าสิจงว่าแต่สิบ่มีคนอืม
บ่แม่นเลียนบาทเลยเนาะนี่เนาะ
เขาก็ซ้อมคือกันแม่น
ซ้ำนี่แหละเขาเก็บไปเนาะ
จ้ะ นี่จะรุ่นนี้ละมื้อนี้ มองนี้มองคนเนาะมองคน ร่วมตัวกันจ้ะมองที่เจ้าคนเก็บ
อืม
เอาเสียสิอยู่ไกลๆเหมือนเด้อจ้ะ จังสิได้ใหญ่ เจ้าฝนจงไว้สี่หาคอนนี่สิได้เก็บบัวทารุณน้ำกันจ้ะ จ้ะพอดอกเอาได้อยู่จ้ะ อืมจ้ะ อ่านี่ละเริ่มแกงแสบ มาฟังนะฟังดู โอ้ย เอาไปก่อน โอเค ตัวพี่ค่ะ เป็นดอกน้อยๆเป็นก็หลายหลาย กินแล้วจ้ะ มาฟัง
อืม
นี่จะส่วนหมากไฟไหมค้อนเบิดเนาะ
อืม เอาถูก
คัดจะคัด เออเก็บ เห็ดบดให้สาวฝน
<laughs>
เปิดฤดูกาลเลยจ้ะเราเอาก็บ่ได้เบิดดอก อืมลืมสาวฝนอีกจ้ะโอ้ยกมือเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้ะ ตึงขึ้นหยาบเลยนะ
ถึกแดดดิ
กลางแดดเนาะ
แม่น
หลายเลยใช่ไหม โอ้ยทำกลางแสงแดดเลย ดอกอวบๆเลย โอ้ยเหี่ยมือพี่น้อง บุปลา เมื่อยไร โอ้ย อ๋อ นี่โหมาเก็บเล่มออกก่อนที่กันตัวจ้ะ แล้วเขาเอาแต่ ดอกพอเอาได้นะจ๊ะ
แม่นครับ
ต่างคนต่างขัดแล้วจ้ะ
ว่าตอนนี้หลายแห่งครับพี่ แล้วฝนคัดมาเรื่อยๆครับผมสิถ่ายให้ดู พี่ครับ อู้ คักแห้งครับผมหมด
บ่เอาบ่ได้จ้ะยันมาบ่ทันเพิ่น
<laughs> บ้านอยู่ไกลบ่ครับ
นี่จ้ะ
<laughs>
แต่ว่าค้อนตัวไกลๆซะเพิ่นก็บ่ได้ไปเอาจ้ะ
อืม
จงไว้เพิ่นไงอะสร้าง
นี่ครับสมเด็จบาทเลยเด้อครับนี่
แม่น
เป็นจีๆกันอยู่ครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ถึกใจมันแห้งเลยครับมื้อนี้
หนุนละลายจ้ะเมื่อยกระสูจ้ะมื้อนี้ รอคอยมาโดนแล้วจ้ะ ปกตินี่ปีที่แล้วเก็บสามรอบแล้วจ้ะ เฮ้ย สายเห็ดบดเตรียมตัวเด้อจ้ะ
มาไกลแฮงเด้อครับบ่เอาบ่ได้ <laughs> คือสิขึ้นมาฮอด
เห็นไหมจ๊ะ
เห็นเด้อ ครับออกออกค้อนไปเลย
ถึงหลังผูเลยนะ
แม่นครับ เนาะครับเดี๋ยวลุ้นการค้อนต่อไปนะสฝนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวที่เหลือให้สฝนเพิ่นคัดเอาครับ พี่ครับ ดอก เอาบ่ได้เลยครับ <laughs> แบบ งามครับเกิดหลายอยู่เด้อครับพี่
ตัวนี้เอาไปไหนนะ
แม่นเอาไว้ใส่เก็บใหม่เนาะ
จ้ะ ตัวนี้ไก่คอน เอ้ย
สำเนียนบาทเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ เสียงเหลือบเหลือมมากเลย เสียงดูบ่ เห็นบ่ซะพี่
เห็นเก็บเลย
ตัวกำลัง แต่ค้อนก็มีเนาะสางเนาะ
แม่นครับ
หลายรุ่นจ้ะ อาด อดอาดอันโดนบ่ แต่ว่าชีวิตมืออื่นมาดอกจ้ะเบิด แต่มือนี้คนก็เก็บไปหลายแล้วจ้ะ เก็บแบบมันมือเลยจ้ะ สฝนว่าเขตน่าจะรวยบุญทลีนี่ออกทุกโซนเลยจ้ะ ไปหาเบิ่งเด้อจ้ะ ว้าผีสาง เฮ็ดทางนั้น จะไปอยู่ฟังผลปะ
เห็นอยู่อ่ะเก็บเลย เก็บเลย
โอ้ย เด้อจ้ะมาเด้อเก็บเห็ดในสาวฝน จ้ะ ออกคักจ้ะออกคัก
ครับ ยาวไปถึงๆครับ อืม
สาวฝนเอาไปถึงเลยจ้ะ ออกอยู่ในต้น เฮ้ย ขาเป็นขา
มื้ออื่นนี่ก็ยังมีดอกหน่ออยู่เด้อเนาะนี่
จ้ะมีหลายรุ่น
อืม เพราะว่าบางค้อนกำลังแตกขึ้นมาหน่อยๆเองเนาะ
บางคนเอาไปได้เลยพอดอกสู้มาได้เลยจ้ะ
อืมดอกนึงเอาให้นั่นนี่
เอาละจ้ะ
ละ
อ๋ออีก พอเรื่อยๆเลยจ้ะ ทำเวลาในเด้อจ้ะ นี่ดอกดอกเห็ด จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะพี่น้องคืมฟ้าคืมฝนมืดฝนมาแล้วจ้ะ นี่จ้าดอกเค้กของเฮามื้อนี้มีแต่พ่อแกงรุ่นละลายในปากแล้วจ้ะมื้อนี้อู้ได้เกือบเต็มตาถือว่าหมานสุดยอดนะจ้ะแต่ว่าส่วนมากมีแต่เฮ็ดดอกเอาบ่ได้นะจ้ะถ้ารุ่นน้ำกันอีกมือสองมือจ้ะพี่น้องถ้าบ่เบิดก่อน จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้ารุ่นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกระสร้างกุ้งสิได้สิหมานส่ำใดจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า